โอเคครับผมขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZRP Channel กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะครับผมอีเวนต์ในครั้งนี้ดูท่าจะเป็นการอัปเดตที่แบบว่า ไม่ใช่อัปเดตธรรมดาแล้วนะครับผมมันอัปเดตยิ่งใหญ่เลยนะก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมที่มีชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าหรือว่าแบนตึกลอยฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วแต่จะเรียกนะครับ โอเค อันนี้เราก็ต้องหาอุปกรณ์เขียนแบบ A บวกนะครับผม เมื่อกี้พูดไม่ชัดขออภัยอุปกรณ์เขียนแบบ A บวกจำนวน2ชิ้นนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วน A จำนวน3ชิ้นเพื่อมาแลกเป็น Landmark S จำนวน1ชิ้นนะครับผมและเราก็สามารถเอา Landmark S นะครับผมถ้าเราเก็บสะสมครบ4ชิ้นเนี่ยเราก็แลกเป็นแบนท้องฟ้าหรือแบนสวรรค์นั่นเองนะครับผม สามารถแลกได้นะแต่ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกมันจี้เก่าแล้วนะมันก็เล่นไม่ได้แล้วล่ะนะสำหรับส่วนตัวนะผมว่ามันก็เล่นไม่ได้แล้วล่ะ นะถ้าใครจะคิดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะแต่ผมคิดว่าผมไม่ต้องการไอ้จี้อันนี้นะ และถ้าเราเก็บครบ5อันนะครับผมแล้วก็แลกเป็น แบน ตึกลอยฟ้าได้นะครับผมโอเคเรียกยากชะมัด <laughs> มันไม่ชินปากนะอีกหน่อยก็ชินเองแหละนะ และเราก็ต้องปิดเจ้าไอ แบนลอยฟ้าแบนอาคารลอยฟ้าก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องมี super landmark S นะครับผมจำนวน1อันเนาะเราก็มาแลกเป็นซูเปอร์แบน ตึกลอยฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วอันนี้มันราคากี่บาทกันวะเราไปดูก่อน$2แน่เลยว่ะใช่ไหม จริงๆด้วยครับผม 2.99 ดอลลาร์นะครับผม 2.99 ดอลลาร์ก็ประมาณ60กว่าบาทนะครับผมประมาณนี้มั้งไม่รู้ดิเดาเอา <laughs> นะ เราไปดูที่ในส่วนของความสามารถกันก่อนเลยดีกว่า ความสามารถ เดี๋ยว ความสามารถนะครับผมโอเคอันดับมาใหม่นะ โอ้โห คือว่า เดี๋ยวมันต่างกันไงวะกูงงวะ เฮ้ยมันต่างกันไงวะ40 30 40เฮ้ยมันต่างกันไงวะ เดี๋ยวอันนี้ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าอันนี้อุปกรณ์เขียนแบบ ตึกลอยฟ้า what แค่เปลี่ยนสีเดี๋ยวผม มันให้ซื้ออะไรเพิ่มเปล่าวะเพื่อแบบเปลี่ยนสีไง ย้อมสี ไม่มีว่ะ น่าจะอันนี้แน่เลย คือเดี๋ยวผมงงว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรของมันวะ เดี๋ยว เฮ้ย <sighs> กูละงงนะ ช่างมันเถอะนะ มาดูในส่วนของความสามารถกันก่อนเลยนะ ก็คือเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันมีโอกาส 30% ก่อสร้างแลนด์มาร์กอัตโนมัติ แล้วก็ย้ายไปพื้นที่ของฉันนะครับผมก็ ไอ้ skill นี้ ไอ้ skill นี้ พูดผิด skill นี้มันใช้กับจี้เครื่องรางหลายจี้แล้วนะ ไอ้สร้างแลนด์มาร์กแล้วไปพื้นที่ของฉันเนี่ย ถือว่ามันจำเจมาก แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ ฮะ หมดแล้ว เมื่อไม่แสดงผลบวก 5% What อะไรนี่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอ้นึกว่ามี2ความสามารถ มีแค่ความสามารถเดียว ไอ้บ้า ซุปเปอร์ดิ โอ้โห เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาแค่นั้นครับผม จาก 30 เป็น 40 นะครับผม นี้ล่ะ เหมือนกัน อันนี้ล่ะ <sighs> เป็นอะไรที่ขยะมากๆเลยนะครับ ผมบอกตรงๆนะ เห็นเขาบอกว่ามันมีไอเที่ยวรอบโลกมาด้วยนะ มีซิดูซิมีอะไร โอ้ เพชรล้วนๆเลยนะครับผม ท่าทางจะแบบว่า เอาใจคนชอบเพชรนะ โอเค แล้วผมเอาเพชร เอาเพชร เพชร เพชร มันมีแต่เศษเพชรหรือไงครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน มีแต่เศษเพชรมั้ง น่าจะมีแต่เศษเพชรนั่นแหละ เศษเพชรครับผม คือว่าถ้าคุณบินจบนี่คือถือว่ารวยเลยนะเนี่ย โอเค เศษเพชร 50 โอเค ก็จะมีประมาณนี้หรือเปล่า เห็นมันมีอันนี้มาด้วยนี่ อันนี้นะครับผมก็เป็นรางวัลล็อกอินนะครับผม ก็วันถ้าเราเก็บอันนี้ได้1อันนะ แล้วก็แลกได้30เพชร 3อัน100เพชร และถ้าเก็บหมี่ได้อันนึง แล้วก็แลกเป็นจี้3วันได้ ในนี้ก็ ไอ้นี้ก็มันก็ไม่บอกด้วยนะว่ามันมีอะไร ไม่บอกด้วยว่ามึงมีอะไรข้างใน โอ้ ให้เราไปเดาเองนะ ถ้าใครอยากรู้ก็เก็บสะสมไปนะ มันเป็นแบบเลือกด้วยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ